เครื่องต้มยำนะครับนี่รากผักชีหอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดซอย มะเขือเทศนี่ครับแกนสับปะรดด้วยครับนี่ครับ ต้มหัวปลาช่อนนาเราครับทั้งไส้ทั้งหัวอยู่ในนี่หมดเลย แล้วเนื้อตากแห้งครับ ที่เหลือก็เอามาต้มเป็นต้มยำหัวปลาช่อน มาทานด้วยกันครับ ใส่ลงไปแล้วครับคนอร์ลงไป1ก้อน เกลือลงไป รากผักชีลงไป เครื่องทุกอย่างลงไปเลย ต้องให้เดือดอีกรอบ
เยอะมาก
จะกินหมดไหมครับเนี่ยกิน3คนเนี่ย โอ้โหต้มยำหัวปลาช่อนนาครับ
ตัวเล็กก็กินไม่เป็น
เนื้อเราย่างแล้วครับ เน้นๆครับ ใส่ไปแล้วก็ปิดฝาไปเลยครับไม่ต้องไปคนมันครับ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อครับ มะขามเปียกลงไป ตักฟองข้าวทิ้ง แต่หมออันยะจะพอไปคนมัน ปรุงรสลงไปครับยายชูตามต้องการ ตามด้วยน้ำปลา เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นครับ ต้มยำหัวปลาช่อนแบบบ้านๆนะครับ สูตรบ้านๆอร่อยเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักครับลงมาเลย ผักเยอะๆหอมๆครับ ต้นหอมผักชีต้มนะครับต้ม ผักเยอะครับไว้สดจะได้มีกลิ่นหอม ดูหัวปลากับไส้ปลาครับ แซ่บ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  ต้มยำปลาช่อน ต้มยำหัวปลาคอใส่ปลาคอ จูนพูนเต็มถ้วยจูนพูนใส่ใหญ่ๆ มาแซ่บผมชิมก่อนแซ่บบ่ แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ดีบ่ได้ล้าง
นี่ครับ ต้มใส่ต้มใส่พี่น้องใส่ใส่พุ่งพุ่งพุ่งมอมกับ